ขอบอกเลยว่าใครหารถ Mu เซเว่นเกียร์ธรรมดา CHOIZ นะฮะ มาแล้วนะฮะมัน ได้สีดำ
กระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งของเราในวันนี้นะคะ เป็น the guru เรื่องรถมือสองค่ะ
ชวลิต วณิชธนานันท์โคตรเซียนรถมือสอง
สวัสดีครับ ผมชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ล่า รถสวย รถทุกคันที่ผ่านมารายการของเรานะครับ จะต้องผ่านมาตรฐานห้าข้อของเรานะครับ หนึ่ง ไมล์น้อย สอง สวยจัด สาม ประวัติครบ สี่ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ ห้า รับประกันเลขไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลหรือหนึ่งปีนะครับ สวัสดีครับผมชวลิตครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองมา รายงานตัวท่านครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวรถบ้านคุณชวลิตทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญนะฮะนะครับขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพื่อนๆครับนะฮะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับเอาละครับวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันดีๆที่มานำเสนอท่านนะฮะเป็นรถ Mu เซเว่น CHOIZ เกียร์ธรรมดานะฮะ Mu เซเว่น CHOIZ เกียร์ธรรมดา ขอบอกเลยว่าใครหารถ Mu เซเว่นเกียร์ธรรมดา CHOIZ นะฮะ มาแล้วนะฮะมัน ได้สีดำนะฮะได้สีดำคันที่แล้วสีขาวนะฮะนะครับ คันนี้สีดำสวยมากไมล์ เก้าหมื่น โลปี สองพันสิบสาม ตัวสุดท้ายก่อน Mu X ครับเพื่อนๆครับ ย้ำนะฮะเกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดานะฮะหายากมากๆนะเกียร์ธรรมดานี่นะครับ มือเดียวออกห้างนะครับเข้ารายการล่ารถสวยนะคันนี้ คันนี้ขอบอกเลยนะฮะ เข้ารายการล่ารถสวยนะครับเพื่อนๆครับเอ้าหมุนหนึ่งรอบนะฮะรายการล่ารถสวยที่เข้ามาแล้ว รถต้องผ่านมาตรฐานห้าข้อของผมนะฮะหนึ่งไมล์น้อยสองสวยจัดสามประวัติครบสี่มือเดียวออกห้างห้า นะฮะ รับประกันท่านหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลคันนี้เข้ารายการล่ารถสวยท่านผู้ชมฮะเข้าหลักเกณฑ์หมดนะฮะเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลแท้ๆรถมือเดียวประวัติครบเอกสารครบสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ ได้เกียร์ธรรมดาด้วยได้สีดำได้ภายในสีดำหมดนะฮะ คันนี้ปีสิบสามนะฮะราคาเราตั้งไว้นะฮะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทซื้อความสวยเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะสวยจริงๆนะท่านผู้ชมฮะสภาพไม่มีที่ติเลยนะครับเดี๋ยวไปดูซิว่าข้างในสวยไหมครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยคันนี้ไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเลยนะฮะเข้ารายการล่ารถสวยนะฮะ ทุกอย่างเหมือนใหม่ป้ายแดงไม่มีที่ตินะครับล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะบางคันก็ยังไม่ได้ล้างอย่าว่ากันนะคันนี้ล้างเสร็จแล้วก็จะสวยๆแต่เวลาล้างเสร็จแล้วก็จะสวยๆอย่างนี้ทุกคันนะเพื่อนๆครับนะฮะ นะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อยู่ครบคันนี้สวยจัดนะฮะรถน็อตเนิร์ดเดิมเดิมหมดนะฮะไม่เคยขยับสวยจริงๆใครหาเกียร์ธรรมดานะครับ สี สีดำนะมาเอาไปเลยนะฮะสวยสุดแน่นอนนะฮะเพื่อนๆครับ ซอกเซิร์กแก้มเกิมเดิมหมดเนื้อต๊อตไม่เคยขยับเพื่อนๆติ๊กโก้งติ๊กเกอร์อยู่ครบ รอย mark รอยแต้มอยู่ครบ ทุกจุดเลยนะฮะเพื่อนๆครับ สวยมากอันนี้ฮะ นะฮะ เพจเวเวตสีชมพูดำเดิมครบถ้วนนะฮะคานหน้าขุ่นๆนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมีแลกเกอร์เยอะนะครับเดิมหมดทั้งคันแล้วกันคันนี้นะฮะ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆครับสวยจริงๆเพื่อนๆฮะ ผมบอกให้เลยว่าใครได้ไปถือว่าโชคดีนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเอา โอเคฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องบรรยายเยอะทุกอย่างเหมือนรถใหม่ป้ายแดงหมดเลยนะผมให้คะแนน เก้าจุดเก้า คะแนนเลยแล้วกันฮะเพื่อนๆครับ น็อตเน็ตเดิมหมดทุกอย่างทุกอย่างเป๊ะๆๆจากป้ายแดงไม่บรรยายเยอะนะฮะเอาสตาร์ทสตาร์ทรถครับ เครื่องยนต์ก็กิ๊บเลยทุกอย่างกิ๊บหมดนะฮะ เอาไปใช้กันเลยนะฮะใครหาเกียร์ธรรมดาอยู่คันนี้ล่ารถสวยไมล์แท้ เก้าหมื่น กิโล มันอยู่เหมือนเดิมป้ายแดงเลยฮะแผงกันความร้อนก็เดิมสติ๊กเกอร์ก็เดิม ไม่เคยขยับเลยเพื่อนๆครับสวยจริงๆครับ สวยจริงๆมาเอาไปนะฮะบอกแค่นี้นะฮะ คันนี้นะฮะเขาบอกเขาเลยว่าได้ชุดแต่งคิ้วล่างด้วยนะฮะปกติเขามีคิ้วบนนี่มีคิ้วล่างให้ด้วย เสริมให้รถดูดีมีเสน่ห์นะฮะเพื่อนๆนะฮะดูหล่อถ่ายมุมไกลๆหน่อยน้องรัก เห็นไหมฮะเพื่อนๆฮะเขามีคิ้วล่างเสริมมาซ้ายขวานะฮะมีคิ้วบนแต่นี่เสริมคิ้วล่างมาตกแต่งมาแบบหล่อมากเฟี้ยวมากนะฮะเอามาดูข้างในต่อ เพื่อนๆครับเออ เห็นไหมฮะเพื่อนๆครับสวยมากนะฮะสวยมากๆครับ ภายในแบบกิ๊บเลยดีกว่ากิ๊บเลยดีกว่าเพื่อนๆฮะเอาเลขไมล์แท้ๆนะฮะแท้ๆนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน กิโล เก้าหมื่นแปดพัน กิโลแท้ๆนะฮะรถปีสิบสามรถแปดปี วิ่ง เก้าหมื่น กิโลปีหนึ่งวิ่งหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะฮะปีวิ่งหมื่นนิดๆเท่านั้นเองถือว่าคุ้มมาก ท่านผู้ชมครับคุ้มมากๆนะฮะ ขอบอกให้เลยว่าท่านครับ ไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะท่านท่านฮะมาหาท่านแล้วภายนงภายในสวยมากครับ ย้ำเลยนะภายในสวยมากนะฮะ สวยจัดทั้งภายนอกและภายในนะฮะ คันนี้มาไม่มีที่ติเลยดีกว่าฮะ กิ๊บ คอนโซลคอนโซลสวยไม่มีริ้วรอยนะฮะเบาะเบอะสวยหมดนะเพื่อนๆครับ นะฮะ เอามา ต่อเลยดีกว่าฮะ ประตูหลังคนขับกริบเลยฮะเพื่อนๆฮะ ข้างหลังข้างหลังสวยหมดฮะเอาส่องให้เขาดูหน่อยนะฮะเพื่อนๆสวยมากครับเพื่อนๆครับอยากแนะนำท่านเลยนะฮะว่าคันนี้ กริบจริงๆเพื่อนๆ กริบจริงๆนะฮะ ผมบอกให้เลยผมเห็นรถคันนี้แล้วผมอยากได้อยากได้ฮะไปซื้อไปขอเขาซื้อมาครับเพื่อนๆครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบ ดูดีมากๆแล้วก็มีเสน่ห์สุดๆนะฮะ นะน็อตเน็ตสวยหมดเดิมหมดเพื่อนๆนะอ้าวมาดูข้างหลังกันต่อ นะถ่ายข้างหลังให้ท่านดูหน่อยนี่ฮะ โอ้โหดูเลยครับเพื่อนๆโคตรหล่อเลยข้างบน เหมือนสไตล์ล็อบๆนะ นะดำทั้งตัวเลยเหมือนปลาลักเล่เลยฮะอันนี้หล่อเฟี้ยวเลยนะฮะเวลาเปิดไฟตอนกลางคืนนะสีส้มๆสวยมากน็อตยึด หลังซ้ายไม่เคยถอดนะฮะหลังขวาไม่เคยถอดถ่ายเม็ดอาร์คเรียงรายไปด้วยนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามมากเพื่อนๆครับ สวยจริงๆนะสันหลังขวานะฮะ ไหลลื่นลงมารอยหยักลึกๆนะฮะ สวยมากฮะสันหลังซ้ายฮะเพื่อนๆฮะ ใครหาอยู่ที่มาเอาไปนะคันนี้แบบล่ารถสวยฮะ ท่านไม่ต้องไปดูรถเลยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรอยู่ตรงเกาะไหนของประเทศไทย ขับไปส่งได้ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะดูพรมดูพรมเลยฮะ สภาพพรมเพิ่มสวยสวยท่านผู้ชมฮะเอา ดูหลังถ่ายหลังให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวหาว่าไม่ถ่ายอีกเอา สีเซเว่น CHOIZ นะฮะสวยมากครับสวยมากครับนะฮะ สวยจริงๆนะฮะสวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆยางปีสิบเก้านะฮะคันนี้นะฮะยังใช้ได้อีกปีหนึ่งสบายๆฮะยางปีสิบเก้านะฮะนะครับ ประตูหลังซ้ายนะฮะโอ้โหสวยมากครับเพื่อนๆครับ นะฮะ ประตูหลังซ้าย ประตูนะฮะหน้าซ้ายนะฮะ หน้าซ้ายตรงข้ามคนขับบานสุดท้ายสวยกริบเพื่อนๆฮะ สวยกริบเลยฮะโอ้โหดูดิฮะ ภายในสวยเยิ้มเลยท่านผู้ชมฮะ นี่ดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมดูดำหนังนุ่มตัดด้ายแดงนะฮะสวยงามแล้วไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียวเลยฮะรอยขนแมวไม่มีเลยท่านเพื่อนๆนะมาดูในคันนี้มาไม่สวยแถมสตังค์ให้กลับบ้านเลยฮะสองหมื่นฮะ ท้าพิสูจน์เลยท่านผู้ชมสวยมากครับเพื่อนๆฮะ คอนโซลคอนโซล ลายมงลายไม้ครบถ้วนสวยกิ๊บเพื่อนๆฮะ ตัวรถจบเรียบร้อยเดี๋ยวลงมาดูเอกสารสิทธิ์กันว่าว่าเอกสารสิทธิ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆครับคันนี้นะฮะเอ่อท่านซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถท่านดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะครับเพื่อนๆครับเล่มทะเบียนคันนี้นะฮะ สองหกหนึ่งสองนะฮะเพื่อนๆครับ สองหกหนึ่งสองนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ เก้าพฤษภาสองห้าห้าหกรถปีสิบสามจดทะเบียนปีสิบสาม นายนะฮะ นายนะครับจ่าสิบเอกทวินนะฮะเจ้าของรถนะฮะ จ่าสิบเอกทวินนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะ จ่าสิบเอกทวินนะฮะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวอย่างแท้จริงนะเพื่อนๆครับรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับเพื่อนๆครับ เราโชว์เล่มทะเบียนให้ท่านดูนะครับ แล้วเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ท่านดูให้ท่านสบายใจนะซื้อรถ ดูเล่มทะเบียนตัวจริงสีฟ้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก่อนซื้อเข้ามาทุกคันเรามีการตรวจสอบจากกรมตำรวจแห่งชาติกรมขนส่งทางบกทุกคันนะว่ารถของเราไม่มีย้อมแมวนะครับแล้วก็สามารถโอนเปลี่ยนมือได้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็นะฮะรถของเราทุกคันเรานะครับ มีการ check up จริงเอกสารจริงทุกอย่างนะครับนะฮะชุดโอนครบซื้อเงินสดไปโอนที่ขนส่งซื้อเงินผ่อนนะฮะก็สามารถที่จะ เข้าไฟแนนซ์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะฮะ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเก้าเก้า แล้วแต่ลูกค้านะฮะ คันนี้โอนที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวดูให้นะครับ คันนี้โอนที่ไหนเอ่ยโอนที่ จตุจักรนะครับเพื่อนๆฮะไปโอนที่จตุจักรได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเสร็จแล้วผมก็มาออกใบรับประกันให้ท่านนะฮะตัวรถผ่าน บุ๊ก ครบทุกอย่างพร้อมโอนกุญแจครบสองชุดนะฮะนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ นะครับเอกสารครบถ้วนเสร็จผมก็มาออกใบรับประกันให้ท่านเลยว่าว่ารถของเรารับประกันอะไรบ้างรับประกันว่ารถ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้ เก้าหมื่น กิโลนะครับนะครับโอนได้ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รถคันนี้นะฮะ มีการ check up จากกรมตำรวจแห่งชาติจริงนะฮะมีลายลายเซ็นผมนะฮะเป็น นะรับซื้อคืนท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับกับเจ้า Mu เซเว่น CHOIZ สวยเหลือเกินนะฮะวิงวอนแล้วนะใครหาอยู่นะฮะมาเอาไปนะ ผมว่าผู้ใช้รถคันนี้เหมาะสมกับคนที่ขับรถเกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆครับต่างจังหวัดเอาไปใช้เลยที่รถไม่ติดไฟแดงเยอะๆไม่น่าใช้นะฮะคนกรุงเทพไม่น่าใช้ครับคนต่างจังหวัดน่าใช้มากๆครับเพราะว่าประหยัดนะฮะ ISUZU เขาได้ชื่อว่าของเขาเนี่ยเป็นรถที่ ซื้อง่ายขายคล่องประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะอะไรถูกเครื่องทนนะราคาขายออกราคาไม่ตก perfect ทุกอย่างแล้วกันรถคันนี้นะฮะผมบอกให้เลยว่ารอเจ้าของมารับไปเลี้ยงดูต่อนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเอาละครับ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะฮะใครอยู่ต่างจังหวัดรีบโอนเงินมาจองเลยนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะฮะ หากท่านจองรถเราปุ๊บนะเราจะตามไปส่งท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับตามไปส่งท่านถึงที่ทำงานเลยที่บ้านเลยนะครับนะฮะรับรองได้เรามีทีมงานคอยดูแลก่อนไปส่งเรามีการพ่นโควิดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับนะเอาละครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปดีๆแล้วกันนะฮะรีบโอนมาจองนะฮะของดีอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสวัสดีครับ
กระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งของเราในวันนี้นะคะ เป็น the guru เรื่องรถมือสองค่ะ
ชวลิต วณิชธนานันท์โคตรเซียนรถมือสอง